เพราะงั้น หลังจากนี้เราจะให้คุณสองคนทำพิธีโดยใช้เลือดของคุณเพื่อสร้างสัญญาทาส ส่วนใหญ่คนที่มีสัญลักษณ์ทาสจะไม่สามารถขัดคำสั่งของเจ้านายได้ อย่างไรก็ตาม สิ่งนี้จะใช้ไม่ได้ก็ต่อเมื่อทาสนั้นได้รับการปฏิบัติอย่างโหดร้ายหรือถูกสั่งให้ฆ่าตัวตาย นอกจากนี้หากทาสถูกปฏิบัติอย่างโหดเหี้ยม เจ้าของทาสอาจโดนลงโทษด้วย เจ้านายก็ต้องรับผิดชอบในการจัดหาอาหารและเสื้อผ้าให้กับทาส สุดท้ายนี้ คุณต้องตัดสินใจว่าจะจัดการกับทาสยังไง ในกรณีที่คุณเสียชีวิตไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม วิธีที่จัดการกับทาส คนอื่นๆตัดสินใจกันยังไง ก็ตัวอย่างที่พบบ่อยที่สุด คือการปลดปล่อยทาสหรือคืนทาสให้กับพ่อค้าทาส ในขณะที่ยังมีค่าอยู่ ผมเคยได้ยินกรณีที่ว่าทาสขายทรัพย์สินของเจ้านายของเขาด้วย เข้าใจละ ถ้าหากคุณต้องการแล้วก็ คุณสามารถให้คำตอบกับเราได้ในวันพรุ่งนี้ แล้วค่อยกลับมาที่นี่อีกครั้ง เมื่อคุณตัดสินใจได้แล้วนะครับ ท่านบาสคะ เตรียมการเสร็จสิ้นแล้วค่ะ โอเค ให้เธอเข้ามาได้ ฉันชื่ออาตารุ แล้วเธอล่ะ นี่คือท่านอาตารุ เขาจะเป็นเจ้านายของเธอ ทักทายเขาเพื่อความมั่นใจหน่อยสิ ฉัน ฉันชื่อ คาโรค่ะ ได้โปรด ดูแลฉันหลังจากนี้ด้วยค่ะ ผมลืมบอกคุณไปเลย คอของเด็กคนนี้ก็ได้รับความเสียหายเหมือนกัน ไม่เป็นไร เริ่มพิธีกรรมเลย ตอนนี้เราจะเริ่มพิธีกรรมสัญญาทาสนะคะ ท่านอาตารุคะ คุณต้องใส่ปลอกคอนี้ให้คาโรค่ะ มันจะแสดงให้รู้ว่าเธอเป็นทาส และมันก็จำเป็นที่ต้องสวมมันให้เธอด้วยค่ะ ดีมากค่ะ ต่อไปต้องหยดเลือดของคุณลงบนกระดาษพิธีกรรมนี้ค่ะ ต่อไปตาเธอแล้ว เธอจะรู้สึกเจ็บนิดหน่อย ทนไว้นะ ใช่ แบบนั้นแหละ ทำได้ดีมาก และสุดท้าย ท่านอาตารุต้องให้คาโระกินแสงนี้ค่ะ คาโระใจเย็นๆ ไม่ต้องฝืนตัวเองนะ ยินดีที่ได้รู้จักอีกครั้ง ฉันชื่ออาตารุ ชื่อของฉันคือคาโระค่ะ โปรดดูแลฉันด้วยนะคะ คาโระ หวังว่าชีวิตที่เหลือของเธอจะพบเจอแต่สิ่งดีๆนะ ก็มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนที่เจ้าหนุ่มนั่นเข้ามา ฉันมีความรู้สึกว่าเขาไม่ใช่ลูกค้าธรรมดา เขามีบางอย่างที่พิเศษ นี่ก็เพื่อประโยชน์ของเธอเหมือนกัน ฉันอยากจะเชื่อในความรู้สึกนั่นดู คาโระ แดดแรงเกินไปงั้นเหรอ ไม่เป็นไรค่ะ เราออกห่างจากตัวเมืองแล้ว ไม่น่าจะมีใครเห็นเราได้จากที่นี่ เอาละ ฉันจะวางเธอลงนะ ยืนไหวหรือเปล่า พิงหินก้อนนี้ซะ คาโระ ฉันอยากจะถามอะไรเธอหน่อย เธอต้องการจะรักษาแผลบนร่างกายพวกนั้นไหม ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ อาการของฉันรักษาไม่หายหรอกค่ะ แล้วถ้ามีวิธีรักษาล่ะ ในโลกนี้ไม่มีวิธีรักษาหรอกค่ะ จนถึงตอนนี้ตัวฉันได้รับความหวังมากมายมาโดยตลอด พวกเขาบอกว่าจะมีใครสักคนมาทำให้ความปรารถนาเป็นจริง แต่ความปรารถนาเดียวของฉันกลับไม่เคยเป็นจริงเลยสักครั้ง เพราะว่าไม่มีการรักษาอาการแบบนี้ในโลกนี้ค่ะ ยังไงก็ตาม สิ่งที่ฉันเห็นในระหว่างพิธีกรรมนั้น ดูสวยงามเหมือนท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ฉันเห็นตอนกลับบ้านเลย มันลึกลับและมืดมน และเป็นประกาย ฉันรู้ว่านี่ต้องเป็นสิ่งที่ต้องการจะเห็นก่อนที่จะตาย ฉันไม่รู้ว่าคุณซื้อฉันมาทำไม และก็ฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันต่อจากที่นี่ แต่ดูเหมือนว่าหนึ่งในความปรารถนาของฉันเป็นจริงแล้ว และมันทำให้ฉันมีความสุขมากเลย คาโระ ฉันอยากถามเธออีกครั้ง แผลพวกนั้นบนตัวเธอ เธอต้องการที่จะรักษามันไหม ฉัน ฉันต้องการที่จะรักษามันค่ะ แต่ แต่ว่า เอาละ นั่นแหละที่ฉันอยากได้ยิน ด้วยพลังที่เจ้ามีตอนนี้ เจ้าสามารถสร้างกระสุนที่บรรจุเวทมนต์ไว้ในนั้นได้ ตามที่เจ้าต้องการเลย กระสุนเวทไฟ กระสุนเวทสายฟ้า และ คาโระ เธอรู้ไหมว่านี่คืออะไร ฉันไม่ เธอกลัวงั้นเหรอ ฉัน คาโระ เชื่อในตัวฉันสิ โอเคค่ะ นี่ นี่คือ ความอบอุ่น ฉันถูกห่อหุ้มด้วยแสงที่อ่อนโยนนี้ เกิดอะไรขึ้นกับฉัน ร่างกายมัน ร้อน ไม่สิ นี่คือความเจ็บ ความรู้สึกที่ฉันลืมไปนานแล้ว ความเจ็บปวด แขนและขาของฉันที่ไม่ได้เคลื่อนไหวนาน จนในที่สุดมันก็ชา และความรู้สึกเจ็บปวดก็หายไป แต่ตอนนี้ฉันจำได้แล้ว ความเจ็บปวดที่ผ่านมาของฉัน ด้วยสิ่งนี้ ฉันสามารถเดินได้ ฉันสามารถวิ่งได้ เหมือนเมื่อก่อนแล้ว เบโกล่าปะเนี่ย ท่านอันตารุ คุณทำอะไรนะ นั่นเสียงจริงๆของเธอเหรอ ไม่ใช่เสียงผมนะ น่ารักดีนะ บอกว่าไม่ใช่เสียงเราไง หมายถึงเสียงของคาโระ
I don't believe in destiny. I just do what's
ท่านอาตารุ โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับในตอนที่ที่สาม โอเค เออ นี่นะเครดิตผู้แปลคือมีใครพอจะรู้ไหมว่าเพจผู้แปลเขาอยู่ไหน ผมหาไม่เจอ โอเคครับ ก็โอเค มีแค่นี้แหละนะ เออไอ้ขอพูดนิดนึง มันเหมือนอะไรอ่ะ เหมือนพระเอกในเรื่องผู้กล้าโล่ผงาดอะ ที่แบบว่าผู้กล้าโล่ผงาดเนี่ย อันนี้ไง คือมีทาสเป็นอมนุษย์อะ อมนุษย์สาวที่เป็นสัตว์อะ แล้วก็รักษาให้อะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็ใช่เลย แต่ว่าของพระเอกอะ อมนุษย์สาว อมนุษย์อะ เป็นเผ่าแรคคูน แต่ส่วนนี้เป็นเผ่ากระต่าย มีแค่นี้แหละ โอเค ขอบคุณครับที่รับชมครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับในตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ